อ้าวฉีดเลยมาดูการทำคลอดกุ้ง
ไม่ต้องสะบัดนะเพราะว่าเดี๋ยวกุ้งมันจะช้ำ
อืม อืม ฉีดน้ำดีกว่าสะบัดนะลองดู อีกวิธีหนึ่ง
เห็นไหมกุ้งมีกล้ามเดียวก็ท้องได้การมีกล้ามไม่มีกล้ามก็ไม่ได้เกี่ยวกันกับ
<laughs>
การให้ลูกหรือว่าการผสมพันธุ์ไม่มีปัญหาอะไรเลยดีซะอีกมีกล้ามเดียว
อืม
สู้ตัวผู้ไม่ได้โดนข่มขืนอ่าเกลี้ยงแล้วนะ
หมดแล้วนะ
พี่ปากพี่ปากพี่ปาก
หมดแล้ว
เออ
นี่ดีกว่าวิธีนี้ดีกว่าการสะบัด โอเค เกลี้ยงไหมดู
อืม
เกลี้ยงไหม
เก้งเก้ง
อ่ะ
อ่าหมดหมดหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงอ่า
ลงบ่อต่อ
อืม
ได้คอกเดียวเหรอ
อืมลูกโตแล้วเนี่ย
ฮะ
ได้คอกเดียวเหรอ
มันปล่อยไปแล้วนี่ไง
ไม่ใช่ว่าว่าเนี่ย
ฮะ
ที่เพาะตัวลูกมันเห็นไหมที่ไข่
หมายถึง
จากฟาร์ม
มีคอกเดียว
มีไปแล้วอีกตัวหนึ่งที่ปล่อยไปแล้ว
เฟซบุ๊ก กุ้งก้ามแดงสามพรานนครปฐม
มีสองตัวแต่พวกนี้มันมีอีกเนี่ยอยู่ในเนี้ยพี่พี่พี่